อู้ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาขายบักพริกพี่น้องมาคนเดียวเนาะ มาขายบักพริกคือเก่าเนาะ แต่ว่าอยู่เป็นตลาดบ้านโคกเนาะพี่น้อง บ่แม่นตลาดคำแปง อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่แหละ ตลาดใกล้ใกล้บ้าน ตลาดที่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ลองมาขายเบิ่งบักพริกมันเหลือตั้งแต่ตลาดวันอาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง มันก็น่ายังบ่หลายปานใด แต่บ่รู้ว่าสิขาดเบิดหรือบ่ ตลาดก็เป็นตลาดคนบ่ค่อยหลาย ตลาดบ่ค่อยใหญ่คือตลาดคำแปงเนาะ นี่ คนก็ยังบ่ทันมีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ เอ้ ข้างข้างเอื้อยเลาก็ขายปลา
เออบักพริกจะมางามแต่กระดอก
แม่น บักพริกปลูกเองแหม เด้ กองห้าพัน บักพริก บักพริก ข้างข้างเอื้อยเลาก็ขายปลาเนาะ นั่งอยู่ริมทาง คนก็ยังบ่ทันหลายดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงปลายเนาะ
พระเจ้าขับพระสิกินกับปุ้นได้ปะนี่ฮะ
อืม
จงมากอกใบนะ
มาผู้เดียวเนาะ ก็สิบ่ให้อ้ายดอนมาย้านมันคนบ่หลายปานใด มันขายบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็เลยมาผู้เดียวค่ะ กุ้ง กุ้งจะถูกอิหยังเอื้อย โอ้ ถูกงู กุ้งถูกงู ปลาซิวถูกมอง ปลายามนี้ อู้ย ฮะ สุกเก็บนำบ่ทันแหละ หงที่ปานใดเฮ้ย มามาบักพริกปลูกเอง ฝั่งนั้นก็จะเป็นหอย โอ้ย ปวดเบิดขาบ่ได้เอาตั้งมาเฮ้ย
โอ้ย พี่เพิ่นขายโลเท่าไหร่
บ่จัก
ขายเป็นกอง
อะ บ่ บ่เคยขายโลจะอันนั้น จะเอาบักพริกมาขายเนาะ จะไปซื้อโลเท่าไหร่
นะ บ่เฮาถามเพิ่นเพิ่นขายโลเท่าใด
บ่จักคือ บ่เคยขายเป็นโลแหม เคยขายแต่เป็นกล่อง อย่างกุ้งคือกัน แต่ว่าบักพริกค่ะบักพริกอันนั้นมันถูกแล้วเนาะ บักพริกที่ยาวยาวหั้นนะบักพริก
พริกแดง
แม่น แม่นบ่
เอ้ยบัดบัดขึ้นบัดลงเออ
เขาว่ามันถูกเดะ แต่ว่าอยากขายเป็นโลคือกัน เพราะว่ามันหลายค่ะ แต่ก็เราก็บ่รู้ว่ากันว่าเป็นโลเท่าใด
โลเท่าใดเพิ่นสิขาย
บ่จัก <laughs>
เอาบักพริกมันก็อยากถูกแต่ได้บักพริก
แต่ว่าคันเรารู้เป็นโลเราก็ขายส่งให้อันนั้นแม่ค้าเขาจั่งซี้หั้นนะ
แต่ แต่ว่าอันนั้นบักพริกอันนั้นยังโลสิบเจ็ดสิบแปดมี
แฮะ
บักพริกแบบแบบนี้แต่มันสิมีสีขาวสีส้มปนกัน
อีก เออแบบอีกทรงหนึ่งหั้นนะที่มันจะยาวๆกว่านี้จักหน่อย
เออ
โลสิบห้าข้อยถามอยู่ซิ
บ่ สิบห้าบ่
แม่นแต่โดนเติบแล้วใดจักได้เดี๋ยวนี้ประมาณทิศสองทิศหลังแล้วใด
บ่ช่วงนี้บักพริกลงคักแต่บักพริก
ในช่วงบางใดบางนี้
บักพริกแดงนั่นก็
หรือว่ามันขึ้นอีกแล้วบ่จ๊ะ
บักพริกแดงนั่นอันกระสอบหนึ่งเก้าสิบแม่นบ่
เออ
เก้าสิบแต่มันมีสิบโลหกโลละสิบพัน
เออ เนาะ
เออ
คันแฮ่งถูก
แต่กี้สี่ห้าสิบแต่กี้
แม่น
เอาโลดเอาโลด
พริกเด้อ
อีหน่อยมันไหลมาซิวมาขายเป็นโลเท่าไหร่บ่โลบ่ขายบ่บ่ซิวกูเอาเมื่อไหนไก่โลเท่าไหร่เอ้ยอยากเอาสามสิบตีเอาโลสามสิบจังสั่นแล้วสามสิบมันก็ยังแพงแล้วล่ะ
ขาดไปหลายกองแล้วเนาะพี่น้องประมาณสี่ห้ากอง <laughs> นางบักโลนนะก็ขาดสี่ห้ากองนี่เราขายเป็นโลเนาะแม่ค้าเพิ่นมารับเอาว่าโลสิบหก
กองกองห้าพันหั้นบ่อยากปานใดตลาดอันนี้หั้นอยากได้ถูก
ได้จักโลนี่ลองชั่งเบิ่งลองขายเป็นโลเนาะเออบักพริกขายเองเด้อ
ปลูกเองขายเองเด้อ
ปลูกเองขายเอง
เติมนี่เด้อ
ลืมอยู่ไสเดะเฮ้ยบาดยุบมาแต่ไสมาแต่ <laughs> เบิดอะใจเด้อปลูกเองขายเอง
เบิดแล้วบ่ บ่ทันได้อีสัง
แม่นบ่แม่นบักพริกอันนี้โล
ได้ ซี้นหมูโลอันน่ะ
มันถูกแหล้วเนาะ
โอ้ยังไงจะไปเค็งอีก
แต่กี้ก็เพิ่นนี่แต่ว่าห้าหกสิบค่ะ
ใช่จะได้ใต้ก็เอาแต่วันนี้
ว่าเงินใบห้าสิบคือหลายแต่บ่ได้มาแต่ไสเฮ้ยโอ้ใส่เสื้อผัวมาเพราะว่ายังสองสี่ห้ากองพี่น้องเราขายเป็นโลเนาะโลหนึ่งสิบหกพันกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าใดเนาะแต่บักพริกแดงๆค่ะพี่น้องเพิ่นว่าโลหนึ่งเก้าพันหนึ่งเนาะ บักพริกเด้อ สิบหกเราก็ยังเดินขึ้นห้าหกพันเนาะ หกพันเจ็ดพัน บักพริกอันนี้มันก็จะแพงกว่าเพิ่นว่า แต่บักพริกอันนั้นโลหนึ่งเก้าพันหนึ่งเนาะ อยู่บ้านเรามันถูกแต่เนาะพี่น้อง เพิ่นเขาว่ามันลงเนาะบักพริก ในช่วงหนึ่งเขาแพงแพง แต่เดี๋ยวนี้หั้นถูกเดะ เด้บักพริกแดงเด็ดหั้นเนาะ โลหนึ่งเก้าพันกีบ เก้าพัน อ่า มันก็ถูกเท่าใด โอเค สามสิบกว่าบาทบ่ แม่นบ่ ข้อยก็ได้เงินไทยบ่เป็นเนาะ สี่กองห้ากอง มันสิขายเบิดก็ปะไว้นั่งขาย โดยโดยโดย เอาเอื้อยอะ โดยโดย บ่บ่ เอาโลดบ่เป็นหยัง
ไปจะมาใส่ถุงบ่
บักพริกเด้อ บักพริกปลูกเองเด้อ ผู้บ่อนใบเงินข้อย
เป็นหยังหรอกอะ
โอ้ ข้อยก็ว่าบ่อันเงินใบห้าสิบมาแต่ไสคือได้มาใส่แท้เขาซื้อบักพริกบางอย่าง ถูกงูถูกไส้ บักพริกเด้อ บักพริกปลูกเองเด้อ กองห้าพันห้าพัน <laughs> มามาบักพริกปลูกเองมา เนี่ยจักเราได้บอกชื่อบางอย่างจักแม่อิหยังลืมน่ะ
อ้าว
มาฮอดเรือนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้อันนั้น บ่ได้ยากเนาะ กองขายเพราะว่ามันขาย ขายก็ขายบ่ขาดเนาะ ขายแบบว่านั่งแต่โดนก็คือเห็นหั้นแหละ เบิดสี่ห้ากองเนาะ ก็เลยขายเป็นโลเอา
โลเท่าไหร่
เพราะว่าบักพริกช่วงนี้มันก็หลาย ข้อยขายเป็นโล โลหนึ่งสิบหกพันพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นบักพริกแดงเด็ดหั้น บักพริกที่เขาใส่ส้มตำหั้น โลหนึ่งเก้าพันกีบ เป็นเงินไทยเท่าใดเฮ้ยเก้าพันกีบ
ประมาณ เก้าพัน
<laughs> คันบักพริกที่อันนั้นข้อยขายนี่โลหนึ่งสิบหกเขาว่า แม่ค้าเขาว่า เคยซื้อแต่บักพริกแดงเด็ดหั้นเด้ บักพริกที่เขาใส่ส้มตำหั้นแหละพี่น้อง โลหนึ่งเก้าพันเขาว่า คันเราไปเอาเอง คันแบบว่าไปเอา คันแม่ค้าเขาไปเอาเองอยู่เซได้โลหนึ่งแปดพันหนึ่งแฮ่งถูก
ก็ประมาณซาวกว่าบาท ซาว ซาวเก้าบาทหรือซาวแปดบาท
โลหนึ่งซาวกว่าบาท <laughs> เก้าพันหั้นบ่โอ้
อืม เออ
บัดสิบหกเดะซะ
สิบหกบ่
แม่น ข้อยขายโลหนึ่งสิบหก ถ้าเป็นเงินไทยโลหนึ่งเก้าพัน บักพริกแดงเด็ด โลหนึ่งซาวกว่าบาทพี่น้อง
หก ก็ประมาณห้าสิบบาท ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองบาท
บักพริกข้อยขายโลหนึ่งห้าสิบกว่าบาทพี่น้อง
ก็แบบประมาณนี้แหละ
<laughs> <laughs> ก็บ่รู้ว่าสิได้ถูกหรือได้แพงเนาะ แต่เขาก็ว่าไล่หั้นแหละว่าซั้นซะ ก็บ่แม่นว่าแม่ค้าดอกแบบว่าพวกขายนำกันนี่แหละ เขาว่าได้อยู่ดอกเพราะว่าบักพริกช่วงนี้ลงลงอีหลีทางฝั่งลาวแหละพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าฝั่งไทยยังแพงคือเก่าบ่เนาะ แต่ว่าฝั่งฝั่งลาวนี่บักพริกนี่ลงอีหลี ห้าพันนี่ก็ถือกันว่ากินได้โดนว่าซั้นซะ เพราะว่ามันถูกในมันมีในช่วงหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องว่าบักพริกมันแพงก็แพงอีหลีทางลาวก็แพงคือกันโลหนึ่งห้าหกสิบเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้หั้นมันลงแล้วเขาว่า จักแหล้วท่าเบิ่งบัดหน้ามันอาจจะขึ้นอีกบ่ คันโลหนึ่งสิบหกเขาว่าเขาสิเอานำได้อยู่ แต่ก็ต้องถามเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะ ถ้าถามอีพ่อก่อนบ่รู้ว่าสิขายหรือบ่ขายเป็นโล
บ่
มันก็ดีกว่านั่งขายเนาะ
ใครก็นั่งขายดอก
แม่น มันก็ดื่นกันบ่พอเท่าใดว่าซั้นซะ ก็สิจบคลิปเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ่นั้นก็
โดยสบายดี
นึ่งข้าวเนาะกำลังนึ่งข้าวแล้ว
บ่ บ๊ายบาย